กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Origin Onset ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ด แนะนำผู้เล่นใหม่เล่นอาชีพไหนดี หนึ่งวันเราต้องทำอะไรบ้าง โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่าเราควรเล่นอาชีพไหนดี ณ ปัจจุบันตอนนี้นะครับผมจะมีให้เราเลือกเล่น ห้า อาชีพนะครับผมจะมีอาชีพนักดาบ ปืนคู่ หมัดโฮลี่ ล่ม คูหุ่น นะครับ อาชีพไหนดีใช่ไหมครับผม ที่คนนิยมเล่นตอนนี้นะครับจะเป็นอาชีพนักดาบครับ แน่นอนครับผมอาชีพนักดาบครับผมเป็นอาชีพที่ทำ damage ที่แรงมากนะครับผม นะทุกเซิร์ฟนะครับผมอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามต้องมีอาชีพนักดาบครับผมที่ครองเซิร์ฟอยู่ณตอนนี้นะครับผมลองไปเล่นดูแล้วครับผมประมาณ สี่เซิร์ฟนะผมเล่นดูครับผมเข้าไปดูอันดับนะครับหนึ่ง สอง สามนะ อาชีพนักดาบเป็นอาชีพที่ ตี monster แล้วก็ฟาร์ม monster นะครับผมลงดันจง dungeon ตีบอสนะครับผมโคตรแรงนะครับอาชีพปืนคู่ อาชีพนี้ผมจะโจมตีระยะไกล นะครับอ่าแล้วก็มี skill เอ โอ อี ออก skill รวดเร็วมีความว่องไวนะครับ อ่าใช้ลงดันจง dungeon ฟาร์มบอส อ่าฟาร์มทรัพยากรต่างๆนะครับผมจบเกมไวได้ดีเหมือนกันนะครับสำหรับอาชีพปืนคู่นะ อ่าอาชีพต่อไปครับผม นี่ครูหุ่นครับ อาชีพนี้ก็โจมตีระยะไกลเหมือนกันนะครับผมมี skill เอ โอ อี นะอ่าแล้วก็โจมตี ศัตรูทำ damage ได้แรงนะครับผมสำหรับอาชีพนี้นะครับโจมตีวงกว้างได้ดีมากนะสำหรับอาชีพนี้ เป็นอีกหนึ่งอาชีพครับผมสำหรับสายฟรีนะถ้า ไม่รู้ว่าจะเล่นอาชีพไหนนะผมแนะนำอาชีพครูหุ่นนะครับแนะนำให้เลือกเล่นครับผมสามอาชีพนี้เลยนะครับผมอาชีพนักดาบ ปืนคู่ครูหุ่นนะครับอ่าแล้วอาชีพหมัด แล้วก็อาชีพร่มนะครับผมไม่ดีหรอก็ดีนะครับผมแต่ตอนนี้คนนิยมเล่นอาชีพนักดาบปืนคู่แล้วก็ครูหุ่นนะครับผมเอาง่ายๆคือเกมนี้ครับผมทุกอาชีพดีหมดนะครับอ่าอยู่ที่ว่าเรา จะเล่น นะครับเล่นหาพวกทรัพยากรอัพ อุปกรณ์อุปกรณ์นะครับผมอัพตัวละครของเราดีมากแค่ไหนนะครับผมนะทุกอาชีพมันก็มี skill แล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวนะครับผมอ่าแต่ผมแนะนำนะครับผมสามอาชีพ ที่คนนิยมเล่นณตอนนี้นะครับผมสำหรับสายฟรีห้ามพลาดนะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม แอล ดี Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง แอล ดี Player สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม แอล ดี Player สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม แอล ดี Player โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด อันดับแรกผมขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดกดเข้ามาที่โบนัสตรงนี้ครับ มาที่แลกแพ็ค ให้ทุกคนกรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับ โค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้ตลอดนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าหนึ่งวันเราต้องทำอะไรบ้าง อันดับแรกให้เรามาดู quest ซ้ายมือตรงนี้ครับผม จะเป็นพวก quest หลัก quest รอง quest อี พี quest สมาคม quest อุปกรณ์ตรงนี้นะครับผม ผมแนะนำให้ทุกคนทำให้หมดทุก quest เลยนะครับ ที่อยู่ใน quest ตรงนี้เนาะ อ่า มันจะช่วยให้เราพัฒนาตัวละครของเรานะครับผม อ่า เกมนี้นะผมมันจะมีเพดานเลเวลนะ อ่า เห็นไหมครับ ถ้าเป็น quest หลักนะ อ่า พวก quest หลักนะครับผม มันต้องการเลเวล สองร้อยสามสิบ ใช่ไหมครับผม อันนี้ตัวละครของผมยังไม่ถึงเนาะ ตัวละครของผมเลเวล สองร้อยยี่สิบหก นะครับผม ให้เรามาที่ตรงนี้ครับ ชี้แนะอัพเวลตรงนี้ครับผม อ่า นี่เลยนะครับผม มันก็จะแนะนำวิธีการรับ อี เอ็กซ์ พี นะครับผม ก็ให้เราทำ quest ตามที่มันแนะนำตรงนี้เลยนะครับผม ในส่วนนี้มันจะช่วยให้เราพัฒนาเลเวลของเรา แล้วก็พัฒนาตัวละครของเราไปพร้อมกันนะครับผม อ่า พอเรานะผมทำ quest ในส่วนนี้ <coughs> พอเราทำ quest ในส่วนนี้ครบทั้งหมดแล้วนะครับผม ต่อไปครับให้เรามาที่รายวันตรงนี้ครับ อ่า ในส่วนนี้ก็จะเป็นกิจกรรมประจำวันนะครับผมที่เราควรทำอย่างยิ่งเลยนะครับผม อ่า ไม่ว่าจะเป็น quest รอบ อี เอ็กซ์ พี quest สมาคม อ่า arena ด่าน อี เอ็กซ์ พี อะไรต่างๆ พวกนี้นะผมที่ขึ้นคำว่าต้องทำตรงนี้เนาะ ให้เรากดทำให้หมดทุกกิจกรรมเลยนะครับผม ในส่วนนี้มันจะช่วยให้เราพัฒนาอุปกรณ์ พัฒนาเลเวล พัฒนาตัวละครของเรานะครับผม แล้วก็จะได้รับพวกทรัพยากรต่างๆ เอามาอัปเกรดตัวละครของเรานะครับผม อ่า แล้วก็ให้เราทำให้ครบ นะครับ quest พวกนี้แล้วก็ให้เราเก็บค่า Active ตรงนี้นะครับผมให้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับให้ทำทุกวันนะครับผมอ่าจากนั้นระบบจะให้เรา เลื่อนขั้นตรงนี้ครับผม อ่าทางเติบโตตรงนี้เนาะ มันจะให้เราเลื่อนขั้นนะครับผมยิ่งเรา เลื่อนขั้นนะครับผมระดับตรงนี้นะครับผม สูงเท่าไหร่นะครับ พลังลบของเรานะผมยิ่งพุ่งขึ้นอย่างมากนะครับผม อ่าแนะนำเลยนะครับในส่วนนี้ ให้เข้ามาทำนะครับ อ่าแล้วก็จะมีพวกกิจกรรมฝากอีเวนต์อะไรพวกนี้ผมถ้ามันขึ้นให้ทำก็ให้เราทำทั้งหมดเลยนะครับอ่าในส่วนนี้นะ อ่าต่อไปผมให้เรามาที่ด่านตรงนี้ครับ อ่าด่านตรงนี้ก็ จะเป็นอารมณ์คล้ายๆฟาร์มหาทรัพยากรต่างๆนะครับทุกคน อันดับแรกก็จะเป็นทางวีรชนตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ให้เราฟาร์มหาการ์ดนะครับ การ์ดตรงนี้นะครับผมมันจะช่วยให้เราเพิ่มนะครับผมค่าต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นค่า เอ ที เค ค่าพลังป้องกัน ค่า เอ็กซ์ พี อะไรประมาณนี้นะครับผม การ์ดแต่ละการ์ดมันจะช่วยในการ เพิ่มแต่ละประเภทนะครับผมอันนี้ผมแนะนำให้ทุกคนนะครับเข้าท้าทายเลยนะครับผม อ่าจนครบ นะจนครบภายในหนึ่งวันนะครับผมจนกว่าเราจะท้าทายไม่ได้นะครับ อ่าในส่วนนี้แนะนำเลยนะครับผมห้ามพลาดนะ อ่าต่อไปครับผม ด่านเดียวตรงนี้นะครับผม อ่าด่านเดียว ตรงนี้นะครับผมจะเป็นด่านนาง เอ ไอ หรือว่าสัตว์เลี้ยงของเรานะครับผมอ่าในส่วนนี้นะครับผมผมแนะนำให้ทุกคน ท้ารบนะครับ ท้ารบเลยนะครับผมไม่ว่าจะอยู่เลเวลไหนเนาะมันก็จะปลดล็อกตามเลเวลของตัวละครหลักของเราด้วยนะครับผม อ่าอย่างเช่นของผมอยู่ที่ อ่าพิทักษ์ที่สองตรงนี้นะครับผมให้เรากดท้ารบนะครับอ่าจากนั้นเราไม่ต้องกดท้ารบนะครับผมให้เรากดกวาดล้างตรงนี้ได้เลยนะครับผม อ่าหนึ่งวันเราสามารถทำได้สองครั้งนะครับผม อ่าต่อไปก็มาที่แดนเหรียญ ดาวตรงนี้นะครับผมอ่าในส่วนนี้ก็มันจะฟาร์มหาพวกเหรียญแล้วก็พวก กล่องตรงนี้นะครับผมนะ อ่าเอาไว้อัปเกรดตัวละคร แล้วก็อัปเกรดเสริมต่างๆนะครับผม ในส่วนนี้ก็กดรับไปได้เลยนะครับ อ่าตรงนี้ก็เหมือนกันนะผมถ้าเรา ท้ารบเสร็จแล้วนะผมให้เรากดกวาดล้างด้วยนะครับผม ต่อไปก็ด่านทีมตรงนี้นะครับอ่าในส่วนนี้ก็จะเป็นพวกด่านฟาร์มหา เอ็กซ์ พี อ่าฟาร์มหาอุปกรณ์นะครับผมเห็นไหมอุปกรณ์ตรงนี้เนาะแล้วก็ฟาร์มหาพันธะตรงนี้นะครับผมอันนี้แนะนำให้ทำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมพลาดไม่ได้เลยนะเราจะได้รับ เอ็กซ์ พี มากมายแล้วก็ได้รับ พวกอุปกรณ์ drop อุปกรณ์ drop พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมในส่วนนี้แนะนำให้ทำเลยนะครับ อ่ายังไม่หมดครับผมต่อไปมาที่มารเซิร์ฟนี้ครับ อ่าในส่วนนี้นะครับผมจะเป็น dungeon ให้เราลงไปตีนะครับผม มันจะ drop นะครับอุปกรณ์สีแดงตรงนี้นะครับผมเห็นไหมอ่าอันนี้แนะนำให้เข้ามาทำอย่างยิ่งเลยนะครับผมใน dungeon ตรงนี้นะผมมันจะไต่ระดับเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเห็นไหม นะครับครั้งละ อ่าประมาณสิบเลเวลยี่สิบเลเวลประมาณนี้นะครับผมอันนี้ผมแนะนำให้ทุกคนนะครับผมท้าทายให้อยู่ ด่านที่พอดีกับเลเวลของเราเนาะไม่งั้นตัวละครของเราอาจจะแตกได้นะครับผมมันจะให้เราท้าทายเป็นชั้นอยู่นะครับผมอ่าชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ายิ่ง ชั้นสูงเท่าไหร่นะครับผม ในการ drop อุปกรณ์นะครับยิ่งเยอะมากขึ้นนะครับผมในส่วนมาล่ารางวัลตรงนี้เนาะอ่าต่อไปครับผม ต่อไปครับผมมารเฉพาะตรงนี้นะครับ อ่าในส่วนนี้ก็เหมือนกันครับผมมันจะ drop พวกอุปกรณ์แล้วก็พวก อ่าหลอด อี พี อะไรต่างๆพวกนี้เนาะอันนี้ก็แนะนำให้ทุกคนเข้ามาทำนะครับไปท้ารบได้เลยนะครับผม อ่าต่อไปครับผมบ้านมารตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องเป็น วี พี สี่ หรือเปล่านะผมถึงจะเข้าได้เนาะถ้าใครเข้าได้ก็แนะนำให้เข้ามาทำเหมือนกันนะครับผมในส่วนนี้ อ่าแล้วก็แลกมาตรงนี้นะครับผมพอเราลง dungeon อะไรต่างๆแล้วนะครับผมเราจะได้รับ อ่าดาวสีม่วงตรงนี้มาเนาะจากนั้นก็ให้เรากดแลกของได้เลยนะครับผมอาจจะเป็นพวกอาวุธนะชั้นเจ็ดนะถือว่า ชั้นดีเลยนะครับผม เห็นไหมอาวุธสีทองแล้วก็สีแดงนะครับผม อ่าอันนี้ก็แนะนำให้เข้ามาแลกกันด้วยนะครับผม ยังไม่หมดนะครับผมมาที่เป้าหมายเปิดเซิร์ฟตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเปิดเซิร์ฟนะทุกคน ผมแนะนำให้ทุกคนทำเลยนะครับผมมันจะมีลำดับอยู่เนาะจะเป็นคัมภีร์คืนชีพคัมภีร์ฝึกฝน คัมภีร์ตีแรงนะครับผมคัมภีร์ชำระล้างคัมภีร์บูนะครับ ตอนนี้ของผมก็อยู่ที่ลำดับคัมภีร์ตีแรงนะครับผม ระบบจะให้เราทำ quest นะครับเห็นไหมตามนี้นะให้เราไล่ทำให้ครบทั้งหมดเลยนะครับจากนั้นระบบจะให้เราเลื่อนขั้นไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ายิ่งลำดับนะครับผมสูงเท่าไหร่นะ ภารกิจตรงนี้ยิ่งยากขึ้นนะครับในส่วนนี้ผมแนะนำให้ทุกคนเข้ามาทำได้เลยนะครับผม มันจะช่วยอัพพลังรบแล้วก็ช่วยพัฒนาตัวละครของเราได้ดีเลยนะครับผม แล้วก็มันจะมีกิจกรรมต่างๆนะหลายอย่างอยู่นะครับอันนี้ก็ลองเข้ามาทำดูนะ ต่อไปให้เรามาที่ทางฝึกฝน อาจจะมีลำดับอยู่เนาะเริ่มต้นกระตุ้นศักยภาพอะไรต่างๆนะครับผม มันจะให้เราทำ quest ตามที่ระบบกำหนดให้นะครับผมให้เรากดคำว่าไปตรงนี้เลยนะ เห็นไหมครับ มันก็จะพาเรามาทำ quest ตามที่ระบบมันให้ทำนะครับผม ในส่วนนี้ก็แนะนำให้ทุกคนทำทุกวันนะครับ ให้ไล่ทำเลยนะครับผมภายในหนึ่งวันนะ ให้เราเก็บ ค่า Active ตรงนี้นะผมให้ครบตามที่จำนวนระบบมันต้องการเนาะมันก็จะแจกของนะครับเห็นไหม ถือว่าแจกเยอะเอาเรื่องนะครับผมแนะนำให้เข้ามาทำทุกวันนะครับ ต่อไปมาที่ประลองตรงนี้ครับ อันดับแรกก็จะเป็น Arena พี วี พี นะครับผม Arena พี วี พี นะครับผมแนะนำให้ทุกคนท้าทายจนครบตามกำหนดที่ระบบเกมให้เราท้าทายภายในหนึ่งวันนะครับ อ่าเราจะได้เหรียญ เกียรติยศนะผมตรงนี้มาเนาะเอาไว้แลกของต่างๆนะครับผม เอาไว้แลกของที่อัพเลเวลตัวละครของเรา อ่าอัพอาวงอาวุธอะไรต่างๆนะครับผม ในส่วนนี้ก็ลองเข้ามาทำ Arena พี วี พี ดูนะครับผมแล้วก็มาแลกของในส่วนนี้เนาะ อ่าต่อไปก็จะเป็นพวกกิจกรรมนะครับผม บอสต่างๆตรงนี้นะ เห็นไหมมันก็จะเปิดตามเวลาของมันอยู่นะครับผม อันนี้ก็ให้เราเข้ามาดูเรื่อยๆนะ ในส่วนนี้ก็จะได้รับของรางวัลประมาณนี้นะครับผม เห็นไหม นะครับของรางวัลประมาณนี้เลย นะครับซึ่งมันจะช่วยในการพัฒนาตัวละครของเราได้ดีเลยนะครับผม ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับแจกโค้ดผู้เล่นใหม่เล่นอาชีพไหนดีหนึ่งวันเราต้องทำอะไรบ้าง ในเกม Origin Onset ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้ามีข้อมูลด้านไหนตกหล่นก็ขออภัยด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ